ก็เป็นภาพเรือสองลำ ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรม ซื้อมาจัดเก็บเอาไว้เพื่อจะ แสดงเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ผลพวงจากเหตุการณ์สึนามิ เรือสองลำนี้ได้ขึ้นมาเกยตื้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงที่เกิดเหตุการณ์สึนามิ ซึ่งเป็นเรือประมง ลำสีฟ้านี้ก็ได้ขึ้นมาเกยตื้นอยู่ ในจุดนี้เลย ส่วนลำสีส้มนั้นก็เคลื่อนย้ายมาจาก จุดใกล้เคียงกันประมาณห้าร้อยเมตร ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมทราบว่าให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วง ได้จัดซื้อที่บริเวณนี้จำนวนสามไร่เศษ เพื่อจะทำพิพิธภัณฑ์ แต่บัดนี้ถ้าดูให้ชัดเจนเข้าไปอีก ก็จะพบว่า เอ่อเรือที่จัดซื้อไว้นั้นได้เริ่มผุกร่อน ผุพังไป ทั้งสองลำ และก็ไม่มีทีท่าว่าจะ ได้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์แต่อย่างใด